พระพุทธเจ้าสร้างอย่างไรมาก็ เอามาเล่ามายายให้หมู่ญาติโยมได้ยิน ถ้าญาติโยมได้ยินแล้ว ฝ่ายมีจิตศรัทธาบังเกิดขึ้น ยินดีจะมุ่งจะไปนิพพาน ก็แปลว่าจะได้เป็นลูกศิษย์พระเจ้า แต่ได้ยินเปล่าๆบ่เสียงสักอย่างนั้นเหมือนบ่เข้าหู ไม่อยากทำบุญทำทานหรอกอยากโลภอยากได้ ของสมบัติอย่างเดียว อิสาขวัญเงินคนอย่างไรก็มีสปะ ครูบาอาจารย์ นักปราชญ์สั่งสอนคือบอกสักอย่าง มีแต่สอนตัวคนเดียว อยากอะไรก็เอานั้นก็ได้แล้วก็เอาไม่ได้ ได้มาแล้วมาบริโภค <coughs> เก็บไว้ ไม่ได้ปลูกไม่ได้ฝัง ปลูกฝังคือไม่ได้ทำบุญ แต่ว่าปลูกฝังไปตั้งโทษไปตั้งกรรมอย่างเดียว อย่างนั้นมันก็กลายนิพพาน คนอย่างนั้นพระเจ้าว่าไม่ใช่คนแต่ เป็นอมนุษย์ เป็นคนอาธรรม เป็นคนมีบาปมีกรรม บ่บริสุทธิ์ ฝ่ายจิตใจผ่องใสยินดีซึ่งศาสนาพระเจ้า มุ่งจิตไปนิพพาน หมดนี้ก็เรียกว่า เป็นคนขึ้นมาเป็นคนที่บริสุทธิ์ขึ้นมา อุปมาอย่างเราเป็นคนเมื่อเด็ก นี่อะไรอะไรมันจะเป็นคนหรือบ่เป็นนะ น่ากลัวกลัวมันตาย ก็เลยพยายามรักษาเด็กขึ้นมา วันและวันก็จะดีขึ้นมาแก่ขึ้นมาทีละนิดละหน่อย ใหญ่มามากหายนะเอ๊ะอันนี้มันจะดีหรืออีนู้นจะดีบ่ดีนะให้บ่อยให้เหงา พ่อแม่ก็พยายามรักษาเกิดไว้เกิ้งไว้ให้มันเป็นคนดี คุ้มครองไว้ ห้าม เหลือเกินก็ตีพ่อง ด่าพ่อง แต่บ่เหลือมาเกินก็สอนดีไป พยายามเวลาหนุ่มน้อยเด็กขาตาลุก พ่อแม่บ่เคยเต็มใจว่าจะเป็นคนหรือบ่เป็นจะเป็นคนดีหรือบ่เป็นคนดีน่ะ ก็หวังใจบ่ค่อยได้ดีก็นัก แต่มีความรักว่ารักลูกก็จะเป็นรักษา พยายามว่า จน นักวิตาบานขึ้นมา หมกหัก อายุสิบสี่สิบห้าก็น่าหักแต่ จนอายุสิบแปดสิบเก้าเอาละ หน้าเป็นบ่าวเป็นสาวมาแล้ว พ่อแม่ก็โอ้ปิติยินดีแล้วลูกกูดีขึ้น พอตายแล้วรักษาง่ายแล้วปัญญามันก็เกิดขึ้น ถ้าเป็นคนดีฟังคำพ่อคำแม่คำครูบาอาจารย์พ่อแม่ก็ยิ่งฮัก ถ้ามันบ่ดีสักอย่างก็พ่อแม่ก็กินแหน่งได้เลี้ยง คนบ่ดี สอนก็บอกเอากำเฉลยนะเป็นว่าพระเจ้าลูกเขา เป็นเทวทัตมาเกิด ถ้าเป็นคนดีพ่อแม่ก็ฮัก พ่อแม่ได้ปึ้งลูก ดีขึ้นมาละ ลูกใหญ่โตมาก็ยินดีกับพ่อแม่ได้เลี้ยงได้ดูบ่ละบ่ลืมรักษาพ่อแม่ตลอดชีวิตของพ่อแม่ อย่างนั้น คนผู้นั้นเป็นคนดี และเป็นคนดีขึ้นมา ก่อยแก้ก่อยไข ก็คนเราทุกคนก็ อย่างอู้นี่ละ เอาจะดีขึ้นก็เปิดจิตใจเรา พยายามแก้ไข อันใดพอดีก็พยายามทอดทิ้งไปเสีย อันไหนจะดีพยายามรักษาชอบหาแสวงหาทางดีขึ้นมา อย่างพวกญาติโยมบอกจะตามมาประเดี๋ยวนะ อยู่บ้านก็จวงจวงเมาเมา จะสหาบุญที่ไหนเนาะพออกพอใจ ก็นึกเหลียวแลมาทางนี้ อันนี้โอ้ คือหูชัดไปละที่จริงนะไปที่ไหนก็ได้ทำบุญที่ไหนก็อย่างเดียวกัน อุปมาเขาอยากหันชัดปัจจุบันอย่างมาประเดี๋ยวนี้ ที่ติยินดีปากันมา หมดเงินหมดทองก้ารถหลายบาท ก็ มาถึงก็ได้ทำบุญได้ทำทานจึงยิ่งดีขึ้น พอ จิตศรัทธาดีก็จะได้บุญกู้บัตรเนี่ย กู้หายใจเข้าออกอย่างว่าที่ จะได้บุญนักขึ้น ถ้ากินแหนงแล้วก็จะ ก็จะบดี เสียดายครับก็บดี ถ้าบัดเสียดายมากินแหนงก็ดีขึ้นไป